แสงเป็นอีกปริมาณหนึ่งที่เป็นปริมาณสำคัญที่อยู่จัดอยู่ในระบบหน่วยฐานตามระบบ เอส ไอ นะครับ วันนี้เราจะพามาชมห้องปฏิบัติการแสงของสถาบันมาตรวิทยาแห่งชาติ เราจะมาดูว่าในห้องปฏิบัติการนี้เขาทำอะไรบ้าง และเรามีระบบการวัดที่เป็นมาตรฐานของเรากี่ระบบ อันนี้ต้องเชิญคุณพลวัฒน์ช่วยกรุณาให้ข้อมูลของห้องปฏิบัติการนี้ด้วยครับว่าเราทำอะไรบ้างและเราเอาไปใช้ประโยชน์อะไรบ้างครับเชิญครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมพลวัฒน์จำปาเรืองครับเป็นนักมาตรวิทยาของห้องปฏิบัติการแสงกลุ่มงานแสงและสีฝ่ายมาตรวิทยาอุณหภูมิและแสงนะครับผมตอนนี้ทุกท่านอยู่ที่ห้องปฏิบัติการแสงหรือชื่อภาษาอังกฤษในคำที่เรียกว่า radiometry Laboratory นะครับซึ่ง lab นี้เนี่ยก็จะมีระบบการวัดหลักๆอยู่สองระบบนะครับผมเดี๋ยวพาไปชมได้เลยครับครับสำหรับระบบนี้นะครับก็จะเป็นระบบที่เรียกว่า Spectroradiometer System นะครับผมซึ่งจะเป็นระบบที่ใช้สอบเทียบระหว่างหลอดมาตรฐานอ้างอิงแห่งชาติแล้วก็หลอดมาตรฐานใช้งานหรือ Working Standard Lamp นะครับผมซึ่งเจ้าตัวหลอดมาตรฐานเนี่ยก็มีลักษณะนี้นะครับตัวอย่างนี้ก็คือจะเป็นหลอดมาตรฐานที่เป็นชนิด Deuterium Lamp นะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้ครับส่วนเจ้าตัวระบบเนี่ยก็จะแบ่งเป็นสามส่วนหลักๆก็คือส่วน stage ที่ใช้ในการติดตั้งหลอดนะครับแล้วก็ส่วน Double Monochromator นะครับซึ่งจะเป็นส่วนที่แยกลำแสงนะครับให้เป็นแสงความยาวคลื่นเดี่ยวหรือแสงสีเดี่ยวนะครับผมและส่วนสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นส่วนของ detector ที่ detect สัญญาณแสงออกมาหลังจากนั้นก็จะมาเทียบกันในเชิงสเปกตรัมเพื่อให้ได้ค่าของหลอดมาตรฐานออกมาครับผมครับสำหรับระบบสอบเทียบตรงนี้นะครับก็จะเป็นระบบสอบเทียบเครื่องวัดรังสีชนิดต่างๆนะครับเช่นเครื่องวัดรังสี ยู วี meter หรือ bilirubin meter ที่ใช้แสงสีฟ้าในการรักษาโรคตัวเหลืองเป็นต้นนะครับผมในระบบส่วนนี้เนี่ยเครื่องมาตรฐานที่เราใช้เป็นมาตรฐานในการสอบเทียบให้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องวัดรังสีเชิงสเปกตรัมนะครับซึ่งเป็นชนิด diode array นะครับเครื่องวัดรังสีเชิงสเปกตรัมที่ที่เรามีเนี่ยเราก็จะมีขีดความสามารถที่ค่อนข้างครอบคลุมตั้งแต่ย่าน ยู วี ซี ไปจนถึง Near Infrared เลยนะครับตรงนี้เนี่ยเราก็จะสอบเทียบให้ตระกูล ยู วี ซี meter นะครับเช่น ยู วี ซี เครื่องนี้นะครับก็จะมี ยู วี ซี ยู วี บี ยู วี เอ อะไรเงี้ยครับผมโดยใช้เครื่อง Diode Array Spectrometer เนี่ยสอบเทียบให้ ยู วี meter ครับผมหลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะสามารถนำ ยู วี ซี meter ไม่ว่าจะของเราก็ดีหรือของลูกค้านะครับไปตรวจวัดแหล่งกำเนิดแสง ยู วี ต่างๆได้นะครับตัวอย่างเช่นตรวจวัดค่าความรับรังสีของหลอด ยู วี ซี ซึ่งใช้ในกระบวนการทำลายเชื้อโรคต่างๆนะครับ หรือตรวจวัด ยู วี ซี leakage เพื่อตรวจสอบว่าหลอดรังสีต่างๆเนี่ยมันมีความอันตรายต่อพวกเรานะครับ มากน้อยเพียงใดเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานต่างๆ ที่กำหนดหรือไม่ครับผม
แล้วลูกค้าหลักๆของเรานี่มีกลุ่มไหนบ้างครับ
ก็จะประกอบไปด้วยหลายกลุ่มเลย ไม่ว่าจะเป็นภาคอุตสาหกรรมนะครับ
อืม
ไฟฟ้าชิ้นส่วนยานยนต์ รวมไปถึงอุตสาหกรรมเรื่องแหล่งผลิตแหล่งกำเนิดแสงต่างๆอะไรเงี้ยครับผมมากไปกว่านั้นเนี่ยก็จะมีในกลุ่มของการแพทย์และสาธารณสุขที่ประยุกต์ใช้หลอดรังสี
อืม
ยู วี ในการทำลายเชื้อโรคต่างๆ
อืม
หรือการควบคุม ในการประยุกต์ใช้หลอดรังสี ยูวี
อืม
เนี่ยในการ ควบคุมการปนเปื้อน ในสถานที่หรือบริเวณต่างๆครับผม
อีกบทบาทหนึ่งที่เห็นก็ในช่วงสถานการณ์โควิด ที่เราได้ใช้ตัว ยู วี ซี ไปใช้ในแอปพลิเคชันต่างๆ ไม่ว่าจะไปช่วยทดสอบประสิทธิภาพให้กับบริษัทผู้ผลิตอะไรช่วยเล่าให้ฟังหน่อยว่าเออเราดำเนินการอะไรไปบ้าง
ครับในช่วงที่มีการระบาดของสถานการณ์โควิด สิบเก้า เนี่ยเราเนี่ยก็ได้ไปเป็นส่วนช่วย ในหลายๆภาคส่วนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น ศึกษาถึงความทนทานของหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ต่อรังสี ยู วีซี นะครับ
อืม
อาจจะสามารถนำมาฆ่าเชื้อแล้วใช้ซ้ำได้กี่รอบ ซึ่งผลตรงนี้ก็จะใช้ได้ประมาณ สิบ รอบนะครับ ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูล preliminary test ของต่างประเทศนะครับ ที่ฝั่งของสหรัฐอเมริกาที่เขาทำกัน แล้วก็มีอีกหลายส่วนเลยครับ เช่นเครื่องฆ่าเชื้อเพื่อไปบริจาคให้กับโรงพยาบาลสนาม มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับผม แล้วก็งานอื่นๆอีกมากมายนะครับที่เราให้ความอนุเคราะห์ เราก็ไปมีส่วนช่วยในการตรวจสอบตรวจวัดความถูกต้องของเครื่องมือ หรืออันตรายของเครื่องมือว่า อ่ามันอยู่ในระดับที่ปลอดภัยอะไรเงี้ยครับ
ครับก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเรามีกิจกรรมค่อนข้างหลากหลายทั้งในเรื่องของอุตสาหกรรมแล้วก็ในเรื่องของสาธารณสุขเรื่องของสุขภาพอะไรที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราค่อนข้างจะเยอะครับและนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของห้องปฏิบัติการแสงนะครับหวังว่าวันนี้คงได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ใช่ครับ ครับ สวัสดีครับ